วิธีเปิดทางบุญทุกภพชาติ ตัดวิบากกรรมเข้าแทรก ให้มันอธิษฐานแบบนี้จะเข้าถึงบารมีใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ มนุษย์ธรรมดาแล้ว ถ้าไม่มีความหวัง นั่นเขาเรียกว่าการอยู่อย่างสิ้นหวัง คนอยู่อย่างสิ้นหวังก็ดี บุคคลใดไม่มีความปรารถนาในสิ่งใดเลย ย่อมไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะไป เมื่ออยู่อย่างสิ้นหวังแล้ว ย่อมหากำลังใจ หรือบารมีนั้นให้เกิดขึ้นได้ยาก นั้นเมื่อเราจะประพฤติปฏิบัติก็ขอให้อธิษฐานบารมีเสียก่อน เมื่อเราไม่ได้มีอธิษฐานบารมี การงานใดที่เราจะทำลงไป เมื่อมันไม่มีจุดมุ่งหมาย ขาดกำลังใจ หรือขาดหลัก นี้แลมันจึงไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายได้ นั้นการอธิษฐานบารมีเป็นอย่างไร เราต้องอธิษฐานเพื่อน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คือการเกิดขึ้นแห่งดวงแก้วสามประการ เราจะปฏิบัติไปเพื่ออะไร ก็เพื่อตอบแทนคุณแห่งพระพุทธ คุณแห่งพระธรรม คุณแห่งพระสงฆ์ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ ที่เราได้เข้าถึงในกระแสความดี ปฏิบัติไปเพื่อเป็นการทำบูชา คือการน้อมตอบแทนคุณในอาจาริยาครูบาอาจารย์ เมื่อเราตั้งจิตอธิษฐานบารมีแบบนี้ลงไป มันจะทำให้จิตเรามีความตั้งมั่น 2. ทำให้เกิดปิติ รวมกันแล้วทำให้เกิดกำลังใจ ปัสสัทธิเกิดขึ้น ถ้าเมื่อไม่มีหลักไม่มีกำลังใจใดๆ ไอ้มารทั้งหลายที่มันเป็นตัวขัดขวางการทำความดี มันย่อมมีกำลังมากกว่าถ้าอย่างนั้น เมื่อมันมีกำลังมากกว่ากำลังใจที่เราจะมี เราก็ไม่สามารถต้านทานกำลังของนิวรณ์หรือมารที่มาขัดขวางเราได้ ดังนั้นเราควรมีการอธิษฐานบารมี นั้นฉันขอฝากโยมไว้ ไม่ว่าโยมจะมาเจริญกรรมฐานศีลอุโบสถก็เช่นเดียวกัน ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้เป็นวันศีลอุโบสถกรรมฐาน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตระลึกถึงคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะประพฤติกายวาจาใจอยู่ในเขตศีล สมาธิ ปัญญา ให้เข้าถึงมรรคาสติปัฏฐาน ให้เข้าถึงศีลทานสมาธิ ถึงฌานญาณวิถี เพื่ออะไรที่การอธิษฐานแบบนี้เพื่อให้จิตเรามันรวมบารมีเกิดขึ้นนั่นเรียกว่าบารมีทั้ง10ทัศ เมื่อบารมีมันเกิดฌานญาณบุญวาสนามรรคผลที่เราเคยได้ประพฤติปฏิบัติมันจะมารวมตัวกันก็เหมือนจิตเราที่ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธก็ดีหรือภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิหรือภาวนากำกับบทใดก็ตามนั้นแลจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความสงบนั้นเรียกว่าเป็นที่ตั้งหล่อล้อมความดีทั้งหลายมารวมสู่จิตวิญญาณนี้นั้นในขณะที่เราปักจิตลงไปในการภาวนาเป็นการเปิดทางให้กระแสบุญทั้งหลายปิดกั้นกระแสบาปอวิชชาไม่ให้เข้ามาแทรกแซง การระลึกถึงการภาวนาเรียกว่าเป็นอุบายเป็นการเชื่อมจิตให้ได้เข้าถึงในพระรัตนตรัยหรือกระแสในพระรัตนตรัยให้มันเกิดแสงสว่างแห่งธรรมเกิดขึ้นแสงสว่างแห่งธรรมก็คือดวงตาเห็นธรรมนั่นเองดวงตาเห็นธรรมคือดวงตาที่เห็นการเกิดดับเป็นดวงตาแห่งวิชชาที่จะไปละดับอวิชชาไปดับละความเห็นผิดทิฏฐิมานะมิจฉาทิฏฐิทั้งหลายดังนั้นเราอย่าลืมอธิษฐานอย่าขาดการอธิษฐานบารมีเพราะอธิษฐานมันเป็นหนึ่งในบารมีทั้ง10เพราะว่าการอธิษฐานเป็นการหล่อหลอมบุญกุศลบารมีวาสนาทั้งหลายไม่ว่าจะเกิดมากี่ภพกี่กับกี่กันก็ตามนี่แหละเป็นการสำคัญเป็นการปลุกธาตุปลุกกระแสจิตวิญญาณและบุญกุศลทั้งหลายที่เราเคยได้ทำมา แม้เราจะมีอินทรีย์ร่างกายสังขารอ่อนล้าแต่เมื่อเราอธิษฐานบารมีบุญทั้งหลายที่เราได้เคยทำไว้มันจะมาเกื้อหนุนอย่าไปเอ่ยอ้างบุญกุศลใครให้เอ่ยอ้างบุญกุศลของเราที่เรานั้นมีความนอบน้อมมุ่งตรงต่อกระแสพระรัตนตรัยเมื่อจิตเรารู้สึกมีความปิติมีกำลังจิตก็อธิษฐานบารมีลงไป ก็เอากระแสแห่งพระรัตนตรัยเชื่อมต่อกับจิตเราแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ดวงจิตวิญญาณทั้งหลายที่เขามีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องมีบุพกรรมทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคู่อิจฉาอาฆาตพยาบาทที่เราเคยไปล่วงเกินมีบุพกรรมก็ขอให้เขาได้มาโมทนามีส่วนในผลบุญและมาอโหสิกรรมกันอย่าได้มีเวรมีพยาบาทจงตัดภพตัดชาติตัดเวรตัดในกรรมวิบากกรรมต่อกันอย่าได้มีเวรมีภัยต่อกัน เมื่อเราอธิษฐานไปอย่างนี้ แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ไปแล้ว มันเป็นการเปิดทางให้จิตเรานั้น เรียกว่ามีการชำระศีล เมื่อใจเราไม่ขัดข้องในอกุศล หรือจิตไม่ไปขัดข้อง เกี่ยวกับความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย จิตเรามีความปรารถนาที่จะทำความดี ละความชั่ว มันจึงเข้าไปถึงจิตที่ผ่องใส ไอตัวที่จิตผ่องใสนี้แล จะทำให้จิตเราตื่นเหมือนเรานั้นมีกำลังขึ้นมา นั้นจิตที่มีความหดหู่เศร้าหมองเหล่านี้แล เป็นจิตวิญญาณที่ยังไม่ตื่นรู้ จิตวิญญาณที่ยังมีอวิชชาครอบงำ แห่งดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย นั้นความอาฆาตพยาบาทมาตร้าย นี่เรียกว่าจิตยังเสวยวิบากกรรมอยู่ ดังนั้นการอธิษฐานบารมี การอธิษฐานแผ่เมตตา อธิษฐานอโหสิกรรม การอธิษฐานขอขมากรรม ก็เพื่อเป็นการเปิดทาง ตัดวิบากกรรม ไม่ให้วิบากกรรมนั้นเข้ามาแทรกแซงในขณะนั้น ดังนั้นเราจึงต้องอาศัยการภาวนา หรือการเจริญสมถะให้มาก สมถะนี้เพื่อหล่อเลี้ยงให้สมาธิบังเกิด แต่สมาธินี้เมื่อเกิดแล้ว มันเป็นของไม่เที่ยง ตั้งอยู่แล้วย่อมดับไป แต่เมื่อเราอาศัยสมถะเพื่อให้เกิดสมาธิ ก็คือกำลังจิตนั้น เมื่อเกิดสมาธิกำลังจิตแล้ว เอาไปทำอะไร กำลังแห่งสมาธินี้ อาศัยความสงบนี้เป็นสมถะ น้อมนำไปพิจารณาอารมณ์ให้เกิดกรรมฐาน เพื่อให้จิตนั้นเกิดความปลง ละคลายจากความกำหนัด ความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลาย ที่จะทำให้จิตเรานั้นไหลไปสู่อกุศลมูลทั้งหลาย ที่เป็นฐานเป็นเหตุให้จิตเราเศร้าหมอง นี่ก็เป็นเหตุเพราะอย่างนี้ นั้นการอธิษฐานบารมีในการทำความดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะบทในการอธิษฐานมันจะรวมทุกอย่างให้จิตนั้นเป็นหนึ่ง ไม่ว่าจะรวมทาน ศีล ภาวนา เนกขัมมะที่เราบวชให้มารวมตัวกัน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเราขาดหลักตรงนี้แห่งการอธิษฐานบารมี การจะทำความดีหรือการสร้างบารมี มันจึงไม่ได้มรรคได้ผล แต่ด้วยเห็นแก่ความเพียรที่พวกโยมมีศรัทธา แต่ศรัทธาใดก็ตามที่ขาดหลักแห่งการปฏิบัติ ศรัทธานั้นมันขาดกำลัง เมื่อศรัทธาที่มันขาดกำลัง มีแต่ความเพียร แต่ขาดซึ่งสติ ย่อมทำให้เรานั้นอ่อนล้าและเบื่อหน่าย ขาดกำลังใจ ท้อแท้เหนื่อยหน่าย นี่แลจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจึงต้องมีหลักแห่งใจ นั่นคือกำลังใจ กำลังใจเราจะได้จากไหน ก็เกิดจากการที่เราอธิษฐานขึ้นมา ไม่ว่ามนุษย์บุคคลใดจะปรารถนาสิ่งใด เกิดจากอธิษฐานทั้งนั้น แรงอธิษฐานนี้จึงมีอานุภาพมาก แต่แรงอธิษฐานใดเล่าที่จะมีพลานุภาพไปถึงขั้นเข้าในบารมีใหญ่ ก็คือการอธิษฐานรวมจิตให้เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย ปรารถนาจะทำความดี เจริญในทางเดินแห่งมรรค ให้เกิดมรรคผล ให้เกิดการตื่นรู้ในการรู้แจ้งในอริยสัจ แทงตลอดในธรรม เพื่อให้เกิดปัญญาที่รู้แจ้ง จนจิตเข้าถึงความปล่อยวาง การที่จิตโยมเข้าถึงความปล่อยวาง ก็คือจิตที่ไม่มีอารมณ์ใดไปปรุงแต่งอีกแล้ว เมื่อจิตนั้นไม่มีอารมณ์ใดไปปรุงแต่ง ชื่อว่าจิตนั้นพ้นจากอวิชชา พ้นจากภพ พ้นจากชาติ พ้นจากมรณา ที่จะมาเวียนว่ายตายเกิด นี่คือการชำระจิตให้ถึงจิตอันบริสุทธิ์ ที่จิตเราไม่บริสุทธิ์ก็เพราะเหตุว่าจิตยังไปยึดมั่น ยังคล้องอยู่ในวิบากกรรมทั้งหลายนั้นในวิบากกรรมเหล่านี้ การปฏิบัติในหนทางเดียว แล้วยังไม่ใช่ทาง เพราะมนุษย์เรายังมีความข้อง คือความสงสัย ทำไมเหตุนั้นจึงมี เหตุนั้นจึงหมด มีอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพราะเมื่อเราไม่รู้ด้วยมีอวิชชา เราต้องเสวยในวิบากกรรม แล้วจึงรู้ได้ เมื่อได้รับผลของกรรมแล้ว ผลของกรรมนั้นจึงสอนได้ว่าเพราะเหตุกรรมนี้แล จึงมีผลแบบนี้ จึงให้ผลแบบนี้ จึงต้องเสวยแบบนี้ นี่เมื่อเป็นอย่างนั้นแล มนุษย์บุคคลนั้นจะยอมรับในวิบากกรรมนั้น เมื่อยอมรับแล้วจึงมีบทเรียนที่คอยเตือนใจ นั่นคือทำให้เกิดสติ อันที่สอง เมื่อเราน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อฝึกสติโดยตรง จะเป็นการลดวิบากกรรม ไม่ต้องรอให้วิบากกรรมนั้นมาเสวย นั้นเมื่อเรามาเจริญกรรมฐาน เราจะรู้เหตุแห่งกรรมว่า ที่ว่าทำไมเราต้องมาเกิด ต้องมาพบพาน เจอบุคคลนั้นบุคคลนี้ เจอบุคคลที่ทั้งชอบและไม่ชอบ เพราะมีวิบากกรรม มีบุพกรรมมาด้วยเหตุต่างๆ ในความผูกพัน ในฐานะใดก็ตาม แต่เมื่อจิตเราวางได้ มันก็เข้าถึงความสงบ แต่ความสงบนั้นเมื่อมีภาสะมากระทบอีก เหมือนน้ำที่มีอะไรมาตกกระทบ ที่มันตื้นเขิน มันก็ขุ่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อุปมาเหมือนจิตที่ไม่ได้ฝึกนั่นเอง ถ้าจิตที่ฝึกดีแล้ว ย่อมมีห้วงน้ำที่กว้างและลึกนั่นเอง น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ